Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti? Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā อเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายติสายปานาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายภูตาอเวราอัพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายภูตาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายติสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายอนุทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายติสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตติมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายติสายะอัตตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะ อัตตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตติมายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุรติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายทิสายะอิทิโย อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายะอริยาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายทิสายะอริยา อเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายติสายะอนริยา อเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายติสายะอริยา อเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะ ทิสายะอนริยาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายติสายะเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายะอนุติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายเทวาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายติสายเทวา อเวรา พยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปัชชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายติสายะวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายติสายะวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีละนังวัจเจตวาอปีละนายะอุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตัตตาโหตุมาทุกขิตัตตาติอิเมหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสัตตา เมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยตีติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่19เทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา 1สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 2สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 3สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 3สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 4สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 5 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 6 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 7 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 8 Sabbe buddhā balappattā, sabbe buddhā. 7 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 8 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. 9 Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ